สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมมีรถกระบะแคป Toyota vigo รุ่นนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะครับ รุ่นตัว G ครับ Intercooler แล้ว รถปี สองพันหก ครับ นี่ รถต้องบอกเลยว่ารถสภาพสวยมากนะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้ว แล้วก็ราคาเนี่ย ผมขอเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูว่าสภาพเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เข้ากับราคานี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ก็กระจังหน้าก็จะเป็น vigo ตัวโฉมแรกเลยนะครับ รุ่นนี้เครื่อง สองพันห้า นะครับ นี่ ดูสภาพรอบคันครับ สีสันสวยครับนะครับ ผมเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กเหมือนกันครับ ล้อแม็กเนี่ย โอ้โห เดิมๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีคราบมีการ รอยต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมไล่ไปเก็บสี ผมหมดไป สองพัน บาทนะครับ เก็บแค่แม็กนะครับ สองพัน บาทนะครับ จัดให้เลยนี่คือแม็กตัวเดิมของ Toyota นะครับ ยางนะครับ ถัดไปอาจจะมีการแตกลายงานการใช้งานหน่อยนะครับ ใช้อีกประมาณปีหนึ่งก็ต้องแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยนะครับ นะครับ สีสันรถสวยครับ สีสันรถได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ <coughs> สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ รวมถึงนะครับ Toyota ก็พวกนี้เป็นกระจกเดิมของ Toyota หมดเลยนะครับ นี่นะครับ กระจกเดิมของ Toyota นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับ รถเดิมครับ ไม่เคยชนนะครับ นี่มีเก็บสีมาภายนอกให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hilux G นะครับ เป็นตัว G ก็รุ่นนี้ผมมี Airbag ให้นะครับ กันชนนะครับ ติดให้อยู่ครบเลยนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นี่คือสภาพรอบคันตัวรถครับ เดี๋ยวพามาเดินชมก่อนนะครับ ครับ รถนะครับ สีสันสวยหมดเลยนะครับ นี่คือสภาพรอบคันรถเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นี่ครับ ไม่ต้องไปเก็บอะไรครับ สีภายนอกผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซล มีจมูกแล้วนะครับ กระจกนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยทุกบานเลยนะครับ ตาไม่มัวไม่ลายแน่นอนนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ภาษีนะครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิ เดี๋ยวภาษีผมหักให้เลย แม้ภาษีจะยังไม่ขาดนะครับ อาจจะอีกเดือนกว่านิดๆ ก็เดี๋ยวจัดการให้ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ภาษีมันถูกมากนะครับ ถ้าเป็นโฉมวีโก้เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ย ภาษีถูกเสียไม่แพง หักตามจริงให้เลย ผมหักพรบให้เลย หกร้อย กว่ากับภาษีเนี่ยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือสภาพภายนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ นี่คือสภาพแผงประตูฝั่งทางผู้โดยสารนะครับและกระจกไฟฟ้าครับแต่นะครับตรงนี้อาจจะมีคราบการใช้งานหน่อย สามารถทำความสะอาดได้นะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ครับ วันนี้วันที่น่าจะสิบสี่ตุลานะครับ ถ่ายวันที่สิบสี่ตุลาพวกนี้เดิมหมดเลยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับรถเดิมครับไม่เคยชนนะครับเม็ดอาร์คนะครับพวกนี้นะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะครับ สามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้นะครับเบาะนะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้าผสมแต่กับกำมะหยี่หน่อยแต่ว่าก็เป็นเบาะเดิมมาเลยครับแต่นี่คือเกหุ้มมานะครับหุ้มหนังมาคู่หน้าเพราะว่ากันเหงื่อแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับหุ้มมาเลย จากลูกค้าคนเดิมนะครับหุ้มมาสวยครับนะครับเข้ากับสีตัวรถนะครับตอนนี้นะครับเบาะผ่านไปคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าก็อาจจะมีคราบมีรอยสีลอกตามการใช้งานนะครับ มีที่ใส่ของให้นะครับดวงไฟก็เปลี่ยนมารู้สึกจะเปลี่ยนจากลูกค้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไฟถอยหรือไฟอะไรน่าจะเป็น เป็นไฟหลอดไส้นะครับ นะครับ เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้ออกอะไรเลยนะครับอันนี้เป็นใบพรบหมดหมดพร้อมภาษีแหละนะครับพรบตัวรถนะครับ อ่ะเอ๊ะอะไรก็โอเค สายชาร์จ power outlet นะครับสองจุดนะครับแล้วก็ตัวไล่ฝ้านะครับ วิทยุจะเป็นวิทยุของ Toyota เดิมโรงงานนะครับ ใช้งานได้นะครับแล้วก็แอร์ตรงนี้นะครับปรับแบบนี้เลย ปรับอุณหภูมิปรับพัดลมปรับต้องการใส่ตรงหน้าหรือใส่ตรงเท้าปรับได้หมดเลยนะครับอ่าเกียร์ manual ห้า speed นะครับเกียร์ไม่หลวมนะคุณผู้ชมสามารถใส่ดันเกียร์ได้เลยนะครับเกียร์ไม่หลวมนะครับ ตรงนี้ที่ใส่ของให้ด้วยนะครับ โอ้โห สวยเลยตรงนี้มีที่วางของกระจุกกระจิกวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ในส่วนของตรงนี้เบรกมือนะครับ นี่นะครับสามารถใส่ของได้มีเก๊ะให้ โอเคนะครับรูปทรงสวยงาม นะครับเพดานม่านกันแดด ระบบไฟ ไฟ อ้าวทำไมตอนนี้ติดอ่ะ อ๋อเปิดให้สุดนะครับเมื่อกี้เปิดงัก โอเค ม่านกันแดดไม่คราบการใช้งานครับ ตามสภาพคุณผู้ชม <coughs> นี่ครับ นี่คือกระบะแคบหลังครับ ประมาณนี้ครับมุมมอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางคนขับกันคุณผู้ชมนะครับ ฝั่งทางคนขับนะครับ นี่แผงประตูสวยครับไม่มีร้าวครับ นี่ครับ กระจกเดิมปีศูนย์หกแท้ครับ ตัวนี้ก็เส้นสายขอบพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ รถเดิมครับ นี่ครับไม่เคยชนนะครับ สามารถใส่ขวดน้ำได้เหมือนกันทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับ ตัวนี้เซ็นทรัลล็อกอยู่นี่นะครับใช้งานได้แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับ ตัว G ท่านถึงจะได้ Airbag ถ้าเป็นตัว E ไม่ได้แล้วนะครับต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นในเรื่องของความปลอดภัยมีมาให้แล้วในรุ่นตัว G นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาให้ใหม่นะคุณผู้ชมเดิมๆมันหักโอ้โหแย่มากเลยกว่าจะหาซื้อได้แถมต้องซื้อเป็นชุดด้วยด้วยนะครับ นะครับ อ่ะ กระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกตรงนี้ มองข้างสองฝั่งเนี่ยปรับไฟฟ้าแล้วนะครับถ้าเป็นปีใหม่ขึ้นเนี่ยจะพับเก็บไฟฟ้าเลยนะคุณผู้ชม <coughs> นะครับ นี่ในสุดมันเป็นที่สุดของปีนี้ครับนะครับท็อปสุดครับ ในเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่เป็นรุ่นตัว G นะครับอ่านี่คือมุมมองฝั่งคนขับพวงมาลัยก็สวยนะครับพวงมาลัยอาจจะมีการแตกลายงานด้านบนตรงนี้หน่อยนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับ สภาพยังตึงอยู่ตรงนี้นะครับดูเผินๆดูสวยนะครับ อ่ะ อ่ะเลขไมล์เลขไมล์ กุญแจรีโมททั้งคู่เลย แล้วก็มีกุญแจตรงนี้ด้วยล็อกพวกไอ้เบรกล็อกคลัตช์ตรงนี้คุณผู้ชมสองฝั่งนี้แหละครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน โล เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับเลขไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์แน่นอนสภาพตามความเป็นจริงนะครับอ่ะ ถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันอื่นกันก่อน นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องก่อน ก่อนที่จะไปอ่า สตาร์ทฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับด้วยนี่คือเบาะครับเบาะหนังหุ้มมา เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับหุ้มมานี่ครับอ่ะใส่เบาะหนังเข้ามาแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันนะคุณผู้ชม นี่ นี่ครับแคปหลังครับ ตัวนี้ยังเป็นแคปเปิดไม่ได้นะครับยังอยู่ในโฉมตัวแรกอยู่นี่ครับ สายเบลสายอะไรพวกนี้ก็ของโตโยต้าเดิมหมดเลย นะครับ เห็นไหมครับปีสองพันหกนี่ผมนิ้วชี้ชี้อยู่นะครับ ปีศูนย์หกนะครับ สายเบลเดิมแท้จากโรงงาน นะครับอ่ะประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูแคปหลังไอ อ่าประตูท้ายนะครับฝาท้าย แม็กไลเนอร์นะครับพูดถึงนี่ครับแม็กไลเนอร์อาจจะไม่ใช่ของ Toyota เป็นแบรนด์อื่นใส่เข้ามาแต่ สวย นี่ครับ ครับ ไม่มีการเจาะข้างไม่มีการบรรทุกหนักเดินให้ดูกันเลยนะครับไม่มีการเสริมคอกรถบ้านๆครับ นี่ครับรถบ้านแท้ผมส่งฟรีให้ทั่วไทยครับอยู่จังหวัดไหนส่งให้หมดเลยจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ ส่งฟรีครับ ไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มนะครับราคาหนึ่งเก้าเก้านะครับผม นี่เสาคานเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัว เอ อาร์ เห็นได้ชัดเจนนะครับตัวหนังสือต้องเห็นนะครับตัว อาร์ เห็นชัดเจนนะครับ ตัว อาร์ เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่านี่ นี่ครับสวยครับ ไม่มีผุครับ นะครับรถสวยเลย นะครับ เชสซีเชสซี นะครับเชสซีสวยไม่มีผุครับ นี่ครับเชสซีสวยเลยนะครับ นี่ก็ช่วงล่างดีครับขับโอเค นะครับไม่มีอาการของลูกหมากเพราะว่าไปลองขับมาจากในเมืองเหมือนกันคันนี้ นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับแล้วก็รวมถึงอ่า กุญแจท่านได้สองดอกสองชุดเลยปกติหายากครับ นะครับ อ่ะนี่คือสภาพภายในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องความเดิมนะครับ นะครับ อย่างแรกให้ดูครับหัวน็อตครับ น็อตนี่ครับมีการขยับทำสีมาอันนี้คือผมผมพ่นใส่ไว้นะครับอันนี้ทำเอง พ่นคืออ่ากันสนิมนะครับนี่แต่ว่าขอบเส้นสายเดิมหมดนะครับน็อตขยับไปทำสีนะครับสังเกตว่าสีสันมันจะสวยนะครับสติ๊กเกอร์คือปรับอากาศนี้ของเดิมภายในยังคงสภาพเดิมผมเก็บแค่ภายนอกนะครับภายในห้างก็จะเห็น Toyota เหมือนกันทุกรุ่นตั้งแต่โฉม vigo ปี สองพันสี่ จนถึงอ่า สองพันสิบห้า เห็นแบบนี้หมดเลยนะครับ นี่ครับขอบโครงสร้างเดิมหมดครับสังเกตครับสีจะแตกต่างกันมีการพ่นกันสนิมนะครับแจ้งคุณผู้ชมด้วยนะครับน็อตยึดฐานในไม่มีขยับนะครับพวกนี้หัวน็อตเดิมนะครับนี่ครับแก้มเดิมๆหมดเลย นี่ครับแก้มเดิมหมดรถไม่เคยชนครับรับประกันว่ารถเดิมทุกชิ้นนะครับ ตัว อาร์ ฝั่งขวานะครับหมายเลขคานหน้านะครับ นะครับตัว แอล ฝั่งซ้ายนะครับ นี่เพจปี สองพันหก เครื่อง สองพันห้า นะครับข้างๆก็จะมีสติ๊กเกอร์มอกนะครับ พวกนี้เดิมจากโรงงานนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับตามสเปคตัวรถเลยนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เครื่องดูดีนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นหน่อยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาล้างภายนอกให้ดูกันเฉยๆนะครับให้ดูในเรื่องของเครื่องเนี่ยว่ามันไม่มีเยิ้มเท่านี้ก็น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวรอรับรถเนี่ยล้างให้ใหม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะล้างอัดฉีดล้างห้องเครื่องช่วงล่างให้เลยนะครับก่อนส่งมอบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์ตัวรถนะครับ นะครับ นะครับน้ำมันน้ำมันเบรกนะครับยังใสเลยนะครับ เปิดให้ดูก็คือรถได้ผ่านการใช้งานมานะครับไม่ได้ว่าจอดค้างนานถ้าค้างนานเนี่ยจะดำ นะครับ ตัวกรองน้ำมันเครื่องเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ตอนท่านรับรถนะครับเปลี่ยนให้แน่นอนทันที นะครับประมาณนี้ในเรื่องของ รูปลักษณ์ ภายนอกที่เราได้เห็นกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันครับ นะครับ กุญแจใช้ได้ทั้งสองดอกเลยนะคุณผู้ชม นี่เสียบเข้าไป อ่าอันนี้เขาเปิดติดนะครับ อ่าอันนี้เปิดติดนะอันนี้อีกอันหนึ่ง มันใช้ได้ทั้งสองดอกครับนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทกันคุณผู้ชม นี่ครับรถสตาร์ทติดง่ายครับ เสียงเครื่องดีครับ ผมรับประกันว่าไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ดูมือนะครับ ดูมือผมนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอแน่นอนนะครับการันตีว่าเครื่องดีนะครับ รถ vigo ตั้งแต่โฉมปี สองพัน สองพันสี่ จนถึง สองพันสิบห้า ห้ามมีไอห้ามมีควันออกเด็ดขาดนะครับ vigo ห้ามมีนะครับ คอมแอร์ทำงานปกติเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้คุณผู้ชม เสียงเครื่องตัวรถ ฟังกันแล้ว ผมปรับเบาะก่อนคุณผู้ชม โอเค และเข็มขัดก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วยนะครับ อ๋อ นัดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งถัดไปอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น โล บริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งถัดไปอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น โล อันนี้สาม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็ขับอีกพันหนึ่งก็คือเปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องไปอะไรมาก นี่ครับ เริ่มต้นใหม่จากเราดีที่สุดครับ ทางร้านบริการให้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะร้อยครบกำหนด บางทีคุณอาจจะใช้งานมากเกินไป เกินที่เขารับโควต้าไม่ไหวอ่ะ คุณก็ต้องไปทำล่วงหน้าก่อน ไปเปลี่ยนล่วงหน้าก่อนนะครับ นะครับ มาลองขับ หักซ้ายขวาสุดดูกันเช็คช่วงล่าง เดี๋ยวผมจะเงียบหน่อยนะครับ เพื่อให้ฟังเสียง เพราะว่า อ่า ลูกหมาก แล้วก็เสียง อ่า โช้คจะเข้ามาด้านใน นี่ครับ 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 ขับปกติเลยครับ เข้าโค้งช่วงล่างครับ นี่ครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมเข้าถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวมันถ่ายไม่ได้นะครับ นี่ครับ ทาง YouTube เดี๋ยวเขาจะจำกัดนะครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับ วันนี้พามารีวิว พามาลองขับให้รับชมกันนี่ครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ตัวไหนอ่ะ เอาสักเพลง เอาสักเพลง อ่ะให้ไม่เลือกสักเพลง ได้เพลงครับ แสดงว่า เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ของผมเนี่ย คืนไม่ถึงตรงนี้ต้องเสียอยู่ในเมืองครับ ส่วนมากอยู่ในเมืองนะครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ฝากคันนี้ด้วย vigo ปี ศูนย์หก ราคาค่าตัว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจโทรถามมาได้เลย จับไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสอง สำหรับวันนี้ผมและขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมณที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ